คลิปนี้อาจจะติดลิขสิทธิ์นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับอยากจะโปรโมทอยากจะให้ทุกคนได้ฟังเพลงดีๆนะฮะฟังเพลงแล้วผมเชื่อว่าคุณจะเป็นเหมือนผม
หน้าตาจังอ้าย เจ้าคงบ่แนม โอ้ยหล่าคำแพงคงบ่แยงให้เสียสายตา
สบายดี สวัสดีครับ วันนี้อยากพูดถึงเพลงเพลงหนึ่งครับ เป็นเพลงลาวนะครับ เป็นเพลงแบบฮิปฮอปแรปอะไรอย่างเงี้ย อยากจะมาฝากกันนะฮะ เพราะว่าผมชอบเพลงประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็เป็นแฟนของพี่โสภณาเขาเนี่ยนะครับ ก็ติดตามกันมานานนะครับ ตั้งแต่แรกๆเลย
อยากเป็นลูกเขยของแม่เจ้าและอยากเป็นลูกเขยของพ่อเจ้า
ได้ฟังเพลงแล้วเนี่ยรู้สึกชอบไงเราก็เป็นแฟนเพจเขาติดตามเข้ามา แล้วมาพูดถึงเรื่องความประทับใจแล้วกันที่วันก่อนเนี่ยที่เราเห็นเพลงเพลงนี้นะที่ออกมาเนี่ยประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็ยอดวิวเนี่ยถึงโอ้โหต้อง 2 ล้านกว่าวิว แล้วคุณโสภณาคนนี้นะฮะโสภณา Channel เนี่ยก็มีแฟนเพจถึงร่วมล้าน Subscribe นะ แล้วก็เป็นเจ้าของของผู้มีผลงานร่วม 140 ล้านวิวอะใน YouTube อะซึ่งน้อยคนมากนะครับที่จะทำได้ในศิลปินของไทยเนี่ยก็ยังน้อยคนมากเลย เพราะว่าผมก็ไปเห็นในคอมเมนต์แล้วเนี่ยมีความรู้สึกแบบโอ้โหเขามีทั้งแฟนเพจทั้งคนไทยนะฮะแล้วคนลาวคนไทยนี่เยอะมากๆเลยที่ชอบเพลงเขานะฮะ ผมก็เป็นคนหนึ่งแล้วที่เข้ามาท่องเที่ยวกับลาวนะฮะแล้วผมมีความรู้สึกว่าชอบ คนลาวแล้วก็ชอบเพลงลาว พอได้เข้าไปดูแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกอยากติดตามนะฮะแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาเล่าถึงความประทับใจครับก่อนจะไปฟังเพลงนั้นนะฮะ ก็คือมาเล่าถึงความประทับใจก็คือว่าผมก็กดติดตามเขาแหละ แล้วมีวันดีคืนดีเนี่ยเขาก็ ไลฟ์เกี่ยวกับ วันเกิดเขาเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วเขาไลฟ์ว่า Happy Birthday to me แล้วทุกคนเนี่ยก็เข้าไปอวยพรวันเกิดนะฮะเขาไลฟ์ด้วยประมาณสักร่วมกับ2ชั่วโมงอ่ะ แล้วตอนนั้นผมก็เปิด YouTube เข้าไปดูแล้วเจอเขาพอดีนะครับแล้วก็เขาได้ไลฟ์ไปแล้วประมาณเกือบ2ชั่วโมง คือเหนื่อยมากอะเห็นเลยว่าเขาว่าพูดตลอด2ชั่วโมงนะฮะกับแฟนเพจเขาเกี่ยวกับเรื่องวันเกิดนะฮะแล้วพอดีผมก็เข้าไปดูตอนช่วงนั้นพอดีเลยแล้วก็แฟนเพลงเขาเนี่ยก็บอกว่าไปพักผ่อนเถอะตาคล้ำแล้วตาดำแล้วเขาก็เริ่มที่จะล่ำลาแล้วครับบอกลาแฟนเพจแล้วล่ะแล้วผมเองก็ได้กดเข้าไปอวยพรวันเกิดเขาครับว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับขอให้มีความสุข เท่านั้นแหละที่เขากำลังจะลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นคอมเมนต์ของผมแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังลงไม่ได้ THAI LAO together เข้ามาทักทายเขาบอกว่าผมติดตามเพจของอ้ายนะดูทุกคลิปเลย THAI LAO together ขอบคุณมากๆเลยเรามีความรู้สึกว่าโอ้ยผมมีความรู้สึกว่าน้องคนนี้แบบเขาใส่ใจอ่ะเขาใส่ใจทุกรายละเอียดทั้งที่เขาว่าเหนื่อยมากแล้วนะเขาไลฟ์มาต้อง2ชั่วโมงนะเขากำลังจะลงเรียบร้อยแล้วจริงๆแล้วเขาลงได้เลยนะแต่ว่าเขามาเห็นข้อความเล็กๆที่ผ่านหูผ่านตามาเนี่ยแล้วเขาก็หยุดแล้วเขาก็พูดถึงโอ้โหอันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตาม THAI LAO together ด้วยเนี่ยแหละแต่ว่ามันน่าภาคภูมิใจไหมล่ะที่ เจ้าของล้าน subscribe เจ้าของผลงานต้อง140ล้านวิวเนี่ย ดูเพจ THAI LAO together ด้วยก็ต้องขอขอบคุณเลยฮะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าประทับใจก็มาเล่าให้ฟังนะครับแล้วเมื่อ2อาทิตย์ก่อนเนี่ยผมก็แบบได้เห็นเพลงนี้มันออกมาแล้วมีความรู้สึกแบบโหมันเพราะอ่ะมันม่วน มันฟังทั้งวันอ่ะก็เลยอยากจะเอามาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับมันคือเจ้าคงบ่แนมฮะความหมายของมันก็คือเจ้าคงไม่แลมาหรอกเจ้าคงไม่มองมาหรอก ก็พอฟังแล้วเนี่ยมันคือมี4รามด้วยกันนะฮะมี4คนนี้ด้วยกันก็จะมีโสภณานะครับแล้วก็มี GX2 นะครับแล้วก็มี TJM แล้วก็มีบิ๊กใหญ่แบกือบิ๊กใหญ่เบกือนี่ผมก็ดูคลิปเขาบ่อยๆนะฮะ character เขาจะแบบมันๆฮาๆสนุกๆแล้วก็เพลงนี้มันก็เป็น character ของคนแต่ละคนนะฮะตอนแรกผมก็มองเห็น2คนเนี่ยก็คือ TJM กับ GX2 เนี่ยหน้าตาคล้ายกันมากเลยผมแยกไม่ออกเลยจริงๆว่าใครเป็นใครนะ
เอ้ย หน้าตาก็สิวผิวอายก็ดำเห็นเจ้าเธอเดียวสมองเลยจะจำเจ้านั้นก็ดีทุกการกระทำไอ้มักเจ้าแล้วได้ไหมน้องก่อนคำพอสิมีสิทธิ์บ่จะได้เป็นแฟนพอสิมีสิทธิ์แล้วบ่สิได้ควงแขนพอสิมีสิทธิ์บ่จะได้สวมแหวนกับเจ้า
แต่พอเข้าไปดูใน channel ของเขานะครับคนก็ติดตามเขาร่วม 700,000 กว่าคนเลยนะฮะ ก็ มีความรู้สึกว่าโอ้ความเป็นดาราเขาก็เริ่มออกมานะฮะแล้วก็เริ่มแยกออกนะแล้วก็ GX2 เนี่ยก็เป็นเจ้าของเพลงใส่ใจได้แต่มองอ่ะ เป็นผลงานที่ดูไปแล้วต้อง140ล้านวิวอ่ะ
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่าใส่ใจอ้ายนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา
เราก็เห็นแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้อแต่ละคนเขาเก่งๆเนาะเขาทำเพลงได้ออกมาแบบถ้าคุณได้ฟังภาษา กับช่วงทำนองกับวิธีของเขาแล้วเนี่ยคุณจะชอบเลยเพราะมันเป็นภาษาที่แบบตรงไปตรงมาธรรมชาติมากๆเลยไม่ต้องประดิษฐ์ไม่ต้องทำคำที่เก๋ๆนะคุณลองฟังดูครับแล้วผมว่าคุณจะชอบเพลงลาวนะฮะ แล้วก็เพลงของโสภณานะฮะก็เป็นเพลงแรกๆที่ผมได้ฟังเนี่ยก็เมื่อปีที่แล้วนะที่ออกมาก็คือเพลงอยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากเป็นผู้เฒ่าผู้แก่กับนาง
อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากเป็นผู้เฒ่าและผู้แก่กับนางค่าดองเท่าใดสิให้พ่อไปถามเพราะเพียงน้องนางเปิดใจอ้ายแน่
อะไรประมาณนี้มันคือคุณต้องลองฟังดูฮะอันเพลงนั้นเมื่อปีที่แล้วนะก็เป็นเจ้าของวิวร่วม140ล้านวิวอ่ะแล้วก็เพลงนี้ฮะเจ้าคงหมอแนมนะฮะเจ้าคงหมอแนมก็คือมันจะมีความหมายเหมือนประมาณว่าเจ้าคงไม่แลอะไรประมาณนี้นะฮะก็4คนเนี่ยก็4รามนะแล้วก็ออกมาพูดในแต่ละคนในแต่ละรามเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะโสภณาเองเนี่ยก็จะมีความรู้สึกเป็นลูกพี่อ่ะเหมือนจะเป็นเจ้าของค่ายเป็นคนคุมเพลงอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ GX2 กับTJM เนี่ยเขาก็จะเป็นลูกเล่นในแต่ละคนนะจะเป็นความน่ารักใสๆนะคนหนึ่งนะอีกคนหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าหยอดเหมือนกันนะแต่หยอดแรงนะครับ คุณต้องลองฟังหนึ่งท่อนครับ
เอ้ยมักหักเจ้าและแม่แก้มแดงเจ้านั้นโคและเป็นตาแพงอยากได้เจ้านั้นมานอนแยงจะเอาเจ้านั้นทุกเศร้าแรงแย่ให้ได้เป็นพ่อของลูกสิดูแลสิ take care ดูแลมันอย่างดีแต่ตอนนี้ มาคบกับ
โดนจริงๆแล้วสุดท้ายนี่พลาดไม่ได้เลยแบกือแบกือนี่ก็คือบิ๊กใหญ่อะฮะคือเขาก็ประมาณว่าอยากจะให้คนมาแนมเนาะ อยากให้คนมาแลเนาะไม่มาแลเลยทั้งที่เขาอ่ะ มีลูกสองนะมีเมียซึ่ง ผมว่าลูกเขาอ่ะ
ผมไม่ชอบบวก ผมไม่ชอบลบ แต่ผมน่ะชอบคูณ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเอาเธอนั้นมาซูน อยากเอาเธอนั้นมาหมอนแทนหมุนเฮ้ยเอาหมุนแทนหมอน ผมอยากได้เจ้ามาเป็นคู่ก่อนนอน อยากให้เจ้าลองเป็นเมียอายก่อน เพราะว่าอายุแกงลูกเคยใส่มอง ถึงว่าอายนั้นสิมีลูกสอง แต่ตัวอายนี่นั้นก็ใส่แต่ทอง อยากให้เจ้านั้นหันมามอง ได้ไหมจ๊ะ อามา
เป็นลูกที่เข้าฉากจริงๆนะฮะแล้วแฟนเขาอ่ะก็น่าจะเป็นแฟนเขาจริงๆนะภรรยาเขานะฮะแล้วก็เพิ่งรู้มาว่าเขาว่าภรรยาเขาว่าเดือนหน้ากำลังจะคลอดนะแล้วก็มาดูมิวสิกวิดีโออ่ะผมว่าใช่อ่ะเพราะว่าดูแฟนเขาก็ดู ตั้งท้องอ่ะก็ คือผมมีความรู้สึกว่าคนลาวเนี่ยแหละครับเป็นคนที่จริงใจน่ารักตรงไปตรงมาผมนึกตอนแรกกับผมฟังเพลงแล้วมีความรู้สึกว่าแต่งเพลงลามอย่างนี้ออกมาได้ยังไงโคตรเจ๋งเลยที่ไหนได้มันเป็นชีวิตจริงเขาอะแล้วเขาก็แต่งออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆอะแล้วเขาก็ไม่แคร์ว่าภาพพจน์จะออกมายังไงนะอันนี้นับถือนะครับแบกือบิ๊กใหญ่นับถือนายจริงๆ respect <laughs> ชอบฮะเป็นแฟนนะ <laughs> ก็ สุดท้ายนี้อยากให้ฟังเพลงแล้วกันคลิปนี้อาจจะติดลิขสิทธิ์นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับอยากจะโปรโมทอยากจะให้ทุกคนได้ฟังเพลงดีๆนะฮะฟังเพลงแล้วผมเชื่อว่าคุณจะเป็นเหมือนผมผมฟังเพลงนี้นี่แบบทั้งวันอะจนกระทั่งร้องได้ แล้วก็อย่าลืมตาม subscribe ครับกันด้วยนะครับก็คือของ โสภณา Channel นะครับของ GX2 นะครับแล้วของ TJM แล้วก็ของ Big ใหญ่แบกือนะฮะก็ติดตามเข้าไปครับผมเชื่อว่าคุณก็จะสนุกสนานกับศิลปินลาวนะฮะแรปเปอร์ลาวจะเรียกว่าแรปเปอร์จะเรียกว่าฮิปฮอปก็ได้ อีกแง่มุมหนึ่งในเพลงลาวสมัยใหม่แล้วคุณจะชอบเหมือนผม
โสพนานานา โสพนานานา หน้าตาจังอาย เจ้าคงบ่แนม โอ้ยล่ะคำแพงคงบ่แย่งให้เสียสายตา คนจนจังอาย เจ้าคงบ่แนมมาเจ้าคือสิแนมหาคนที่ดีพร้อมทุกอย่าง อ้ายบ่แม่นดอกผู้ดีที่มีการศึกษาแต่อ้ายเป็นลูกชาวนาที่หน้าตาบ่ค่อยดี บ่มีเงินทองและรถใหญ่ให้ใช้ให้ขี่จากใจผู้ชายคนนี้มีสิ่งเดียวที่อยากจะขอ
มาคบกับอ้ายได้บ่ มาฮักกับอ้ายได้บ่ สัญญาว่าสิเป็นพ่อของลูกที่ดี จะบ่เฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจแบบคนที่เคยเฮ็ดให้เจ้านั้นฮ้องไห้ โอ้ จะบ่เฮ็ดให้เจ้าต้องเหงาให้สิยืนเคียงข้างเจ้า เวลาที่เจ้าโศกเศร้าไว้ก็จะคอยปลอบใจ ถ้าหากว่าเจ้ายังบ่มีไผก็อยากให้เจ้าลองมาคบกัน อย่าปล่อยให้แกไปฝันอยู่คนเดียว โอ้ ที่เทม you know เอ้ย หน้าตาก็สิวผิวอายก็ดำเห็นเจ้าเธอเดียวสมองเลยจะจำเจ้านั้นก็ดีทุกการกระทำไอ้มักเจ้าแล้วได้ไหมน้องก่อนคำพอสิมีสิทธิ์บ่จะได้เป็นแฟนพอสิมีสิทธิ์แล้วบ่สิได้ควงแขนพอสิมีสิทธิ์บ่จะได้สวมแหวนกับเจ้า เอ้ยมักหักเจ้าและแม่แก้มแดงเจ้านั้นโคและเป็นตาแพงอยากได้เจ้านั้นมานอนแยงจะเอาเจ้านั้นทุกเช้าแลง yeah ถ้าได้เป็นพ่อของลูกสิดูแลจะ take care ดูแลมันอย่างดีแต่ตอนนี้ มาคบกับอ้ายได้บ่ มาฮักกับอ้ายได้บ่ สัญญาว่าสิเป็นพ่อของลูกที่ดี จะบ่เฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจแบบคนที่เคยเฮ็ดให้เจ้านั้นฮ้องไห้ โอ้ จะบ่เฮ็ดให้เจ้าต้องเหงาให้สิยืนเคียงข้างเจ้าเวลาที่เจ้าโศกเศร้าไว้ก็จะคอยปลอบใจ ถ้าหากว่าเจ้ายังบ่มีไผก็อยากให้เจ้าลองมาคบ
กัน อย่าปล่อยให้เก็บไปฝันอยู่คน
ผมไม่ชอบบวกผมไม่ชอบลบแต่ผมน่ะชอบคูณถ้าเป็นไปได้ก็อยากเอาเธอนั้นมาซูนอยากเอาเธอนั้นมาหมอนแทนหมูนเฮ้ยเอาหมูนแทนหมอน ผมอยากได้เจ้ามาเป็นคู่ก่อนนอนอยากให้เจ้าลองเป็นเมียอ้ายก่อนเพราะว่าอายุแกงลูกเคยใส่มองถึงว่าอ้ายนั้นสิมีลูกสองแต่ตัวอ้ายนี่นั้นก็ใส่แต่ทองอยากให้เจ้านั้นหันมามองได้ไหมจ๊ะ เอามาคบกับผมได้บ่มาหักกับอ้ายได้บ่สัญญาว่าสิเป็นพ่อของลูกที่ดี จะบ่เฮ็ดให้เธอต้องเสียใจแบบคนที่เคยเฮ็ดให้เจ้านั้นฮ้องไห้ โอ้ยจะบ่เฮ็ดให้เจ้าต้องเหงา ไอ้สิยืนเคียงข้างเจ้าเวลาที่เธอโศกเศร้าไอ้ก็จะคอยปลอบใจ ถ้าหากว่าเจ้ายังบ่มีไผก็อยากให้เฮา ลองมาคบกัน อย่าปล่อยให้เก็บไปฝันอยู่คนเดียว